Airbus A สามร้อยห้าสิบ เก้าร้อย ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินโดยสารสมัยใหม่ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางระยะไกลที่ผสมผสานทั้งความสะดวกสบายและประสิทธิภาพ เทคโนโลยีการออกแบบของเครื่องบินรุ่นนี้มุ่งเน้นไปที่ความประหยัดและการมอบประสบการณ์ที่ดีให้แก่ผู้โดยสารทุกคน ตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นเครื่องก็สามารถสัมผัสได้ถึงความทันสมัยและบรรยากาศที่โปร่งสบาย ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมกับการจัดที่นั่งที่ให้ความสะดวกสบายมากกว่าที่เคยมีมา ความสูงของเพดานที่มากขึ้นและการใช้วัสดุที่ช่วยลดเสียงรบกวน ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความเงียบสงบ ผู้โดยสารสามารถพักผ่อนหรือนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพตลอดเส้นทางไกล อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญของ เอ สามร้อยห้าสิบ เก้าร้อย คือระบบปรับอากาศที่ถูกพัฒนาให้ดีต่อสุขภาพ มีการควบคุมความดันในห้องโดยสารที่เหมาะสม รวมถึงความชื้นที่สมดุลกว่ารุ่นเก่าๆทำให้ร่างกายไม่เหนื่อยล้าหรือแห้งจนเกินไปเมื่อเดินทางไกลหลายชั่วโมง แสงไฟภายในห้องโดยสารยังถูกออกแบบให้ปรับเปลี่ยนตามช่วงเวลา เพื่อช่วยลดอาการเจ็ตแลกของผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ Airbus เอ สามร้อยห้าสิบ เก้าร้อย ยังมีหน้าต่างขนาดใหญ่ที่มอบมุมมองที่กว้างกว่าเครื่องบินทั่วไป การมองเห็นทิวทัศน์ระหว่างการบินจึงเป็นประสบการณ์ที่พิเศษยิ่งขึ้น นอกจากนี้การออกแบบโครงสร้างของเครื่องบินยังใช้วัสดุที่ทันสมัยและมีน้ำหนักเบา ทำให้การบินมีความมั่นคงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับสายการบินในประเทศไทยการนำ เอ สามร้อยห้าสิบ เก้าร้อย มาใช้งานถือเป็นการยกระดับการให้บริการในเส้นทางระหว่างประเทศ เพราะเครื่องบินรุ่นนี้สามารถรองรับผู้โดยสารจำนวนมากในระยะทางไกล โดยยังคงไว้ซึ่งคุณภาพการบริการและความสะดวกสบาย ไทยได้ใช้ เอ สามร้อยห้าสิบ เก้าร้อย เชื่อมต่อเส้นทางบินสำคัญไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปหรือเส้นทางข้ามทวีปทำให้ผู้โดยสารได้รับประสบการณ์การเดินทางที่ดียิ่งขึ้น ความพิเศษอีกประการคือเทคโนโลยีดิจิทัลที่ถูกผสานเข้ากับระบบควบคุมการบินและการสื่อสาร ทำให้การปฏิบัติการมีความแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น ทั้งยังช่วยให้การวางแผนเที่ยวบินมีประสิทธิภาพสูงสุด สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมการบินในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Airbus A